สวัสดีครับ บูมเมอแรงจันทบุรีครับ ตอนนี้จะมา ทดสอบนะครับผมบูมเมอแรงพับได้ครับผมสามขาแบบพับได้นะครับผมโอเคแบบนี้พับเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะต่อขานะครับ โอเคต่อเรียบร้อยนะครับผมทดสอบกันดู โอเคครับ เรียบร้อยนะครับทดสอบเรียบร้อย เล่นเสร็จก็พับขาเก็บนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ